สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังเมษายนหรือว่าวันที่ 16 นะคะถึง 30 เมษายนนั่นเองนะคะ โดยคลิปเป็นแบบ random นะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วออมอยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเมื่อกดเข้ามาดูแล้วใช่พลังงานของคุณไหมใช่คลิปของคุณไหมนะคะออมจะเช็คพลังงานหลักให้นะคะในคลิปเนาะเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันนะคะว่าถ้าพลังงานหลักตรงสัก 60% อ่ะโอเคใช้ได้ไปต่อได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าคำทำนายขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยว 17 เมษายนนะคะ เราจะมีการจุดเทียนนะคะ โสรสมหามงคลนะคะ เป็นการจุดเทียนเพื่อส่งเคราะห์ปีใหม่เมืองนะคะ ของคนไทยหรือเจ้าเหนือก็ได้นะคะ ส่งเคราะห์ปีใหม่เมืองนะคะ 17 เมษายน 2025 ก็เป็นการเปิดดวงเปิดโชค แก้ดวงตกให้ยกสูงได้เสน่ห์เมตตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะสรรพคุณจริงๆค่อนข้างครอบจักรวาลนะคะยังไงก็สอบถามหลังไมค์แล้วกันนะคะสำหรับในตตนะคะหรือว่าบ้านดำนะคะยังไงก็ inbox สอบถามได้นะส่วนในบ้านแดงนะคะ ก็บ้านเรานะบ้านของเราบ้านแดงเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูที่ใต้คำอธิบายนะคะดูตรงอ่านเพิ่มเติมได้เลยทุกคนนะคะก็จะมีรายละเอียดนะเนี่ยรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ด้วยนะแบบหินมงคลเสริมดวง ยันหนุนดวงส่วนบุคคล ผูกวันเดือนปีเกิดนะคะหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์สายมูต่างๆของช่องนะคะยังไงก็ลองกดเข้าไปเยี่ยมชมกันก่อนนะคะถ้าเกิดว่าสนใจอะไรยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะคะรวมไปถึงคิวดูดวงด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืม support กันนะคะผ่านการช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นการ support ช่องนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการ support หรืออุดหนุนกันทุกๆช่องทางค่ะ เอาละชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องเช็คพลังงานหลักอย่างที่อมบอกไปแล้วเนาะ สถานะไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะ พลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงขอเช็คหน่อยค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟคุณกับเขา The Strength นะคะมีไพ่เกี่ยวข้องกับชาวสิงห์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ควบคุมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณควบคุมเขาเขาควบคุมคุณหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ป้วนเปี้ยนวนเวียนป้วนเปี้ยนวนเวียน move on เป็นวงกลมไม่จบไม่สิ้นนะคะเข้าเข้าออกออกไปไปมามานะคะหนีไม่พ้นกันสักทีนะคะอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ยากก็ได้นะคะคนละสปีชีส์คนละนิสัยคนละทัศนคติ ก็เลยปรับจูนกันพอสมควรนะกำลังพยายามปรับพยายามจูนกันหรือปรับจูนกันยากนะคะ Queen of Cups นะคะมีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะก็เลยมีเรื่องดราม่านะคะก็เลยมีภาวะการดราม่าเกิดขึ้นมีการน้อยอกน้อยใจน้อยๆมีเรื่องดราม่าระหว่างกันนะคะแต่ก็เป็นความผูกพันนะเป็นความผูกพันเป็นความรู้สึกดีๆหรือแบบมันก็แคร์ความรู้สึกกันในลักษณะที่แบบว่าก็ยังอยากให้อยู่ตรงนี้นะคะก็ยังอยากให้ไปกันอย่างนี้แหละ ก็มันยังรักก็มันยังรอก็มันยังแคร์ก็ยังผูกพันนะคะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ Three of Swords 3 ดาบนะคะแต่มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ได้อย่างใจเนาะ นะคะสถานการณ์คนเก่า กลับไปกลับมานะคนเก่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งกลับไปกลับมาป้วนเปี้ยนวนเวียนนะเจ็บกระดองใจกันนะเป็นความสัมพันธ์ที่ควบคุมกันไปแบบรักสามเศร้าเราสามคนนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่พอนอย พอมันน้อยใจพอมันอะไรก็ มีเรื่อง คำพูดนะคะเข้าใจผิดผิดใจกันเป็นคำพูดน้อยใจประชดประชันดราม่าก็ได้ นะคะหรือความสัมพันธ์นี้มันยากตรงที่ว่ามันต้องแคร์เรื่องดราม่าบางอย่างดราม่าในสังคมภาพลักษณ์นะคะที่ กลัวจะโดนนินทากลัวจะโดนเมาส์มอยกลัวจะเป็นขี้ปากชาวบ้านแบบนี้ก็ได้นะคะใต้สำรับนะคะ Six of Wands นะคะแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเห็นเป้าหมายที่จะสำเร็จอะ เนี่ย Six of Wands มันคือความสำเร็จค่ะแสดงว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะหรือทั้งคู่ก็ได้นะ มันเห็นความสำเร็จอยู่อะว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆมันไปต่อได้มันสำเร็จได้นะคะ ถ้าไม่หักอกกันซะก่อนใช้คำนี้เนาะถ้าไม่หักอกกันซะก่อนถ้าไม่ดราม่าเกินไปนะคะ แต่ในบางเคสความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องงานนะรู้ว่า support กันสนับสนุนกันเรื่องงานแล้วสำเร็จแน่ๆเลยอะ แต่จะทำยังไงล่ะ มันยังแคร์ภาพลักษณ์อะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ ภาวะการที่มันผูกมัดไม่ได้ภาวะผลประโยชน์หรือว่าภาวะที่มันดูแล้ว เหมือน friend with benefit หรืออะไรเงี้ยมันทำให้ มีกำแพงมีการคาดโทษมีการจุกจิก อะไรบางอย่างกับสถานการณ์นี้นะคะหรือเป็นภาวะกำแพงที่ทำให้ดูมีรอยร้าวหรือว่าภาวะกำแพงนั้นทำให้ มีความห่างเหินกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่น่าจะยังมีการตามกันก็ได้นะเป็นการตามเพื่อที่จะยังได้คุยกันเป็นการตามเพื่อที่จะ ยังได้ไปต่อนะคะในสถานะคนคุยนะคะหรือว่าตามกันเพื่อที่จะยังได้เรียนรู้กันอยู่ นะคะ ดูแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่รีบไม่ได้ ต้องค่อยเป็นค่อยไป นะคะต้องค่อยเป็นค่อยไปรีบไม่ได้นะคะ ทำได้แค่ รั้งรั้งรอรอดึงดึงไว้หน่วงหน่วงนะคะหรือว่า ไปกันช้าๆนะคะ แบบเหมือนเห็นเป้าหมายอะนะ แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะสามดาบมันคือความเจ็บความ hurt นะคะ คำพูดไม่ดี การเข้าใจผิดผิดใจกัน การแคร์ภาพลักษณ์นะคะ ถ้าพลังงานหลักตรงนี้ตรง 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะ 60% ขึ้นไปไปต่อนะคะ โอเค ไม่ชัดเจนธาตุไฟขอดูซิว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้ ปักหลังเมษาเป็นยังไงคะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟปักหลังเมษาพวกคุณจะเป็นยังไงกัน ปักหลังเมษาไม่ชัดเจนธาตุไฟพวกคุณจะเป็นยังไงกัน Seven of Cups The Chariot มีไพ่ชาวกรกฎนะคะ Seven of Wands Ace of Cups The Sun มีไพ่ชาวสิงห์ ใต้สำรับ The Emperor มีไพ่ชาวเมษนะคะ ปักหลังเมษาพวกคุณจะเป็นยังไง เคสแรกก่อนนะ เคสแรก ที่ไม่รู้นะ ที่ไม่รู้ว่ามีการคบซ้อนเกิดขึ้น มีโอกาสจะรู้ เอาเคสนี้ก่อนนะคะ มันอาจจะมีบางเคสที่ไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันมีอะไรหรือเปล่า นะคะ อาจจะได้ไปรับรู้ก็ได้นะคะ The Sun 1ถ้วยเนาะ เนี่ย อาจจะได้ไปรับรู้ว่าภายใต้การนิ่งนั้น ภายใต้การมีอีโก้ระหว่างกันนั้นนะคะ มันมี เขาเรียกว่า มีความสัมพันธ์อะไรเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้ไงนะคะ ในเคสที่แบบ รู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูนิ่งๆ แปลกๆ ดูเหมือน ดูมึนๆ ชาๆ แปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อาจจะได้ไปรับรู้ว่า เรามันมีอะไรเข้ามาแทรกแซงตรงนั้นนะคะ The Sun 1ถ้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่า มันฝั่งไหนก็ได้นะ จะเป็นฝั่งธาตุไฟเองก็ได้นะคะ ที่มีคนใหม่แทรกนะ หรือฝั่งเขาก็ได้นะ อาจจะได้ไปรู้นะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยรู้อยู่แล้วนะ กรณีรู้อยู่แล้วว่าคบซ้อน รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวเลือกทางเลือก ออมมองว่า เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ชอบภาวะนั้นนะ ถ้ารู้อยู่แล้วนะ ว่ามันเป็นตัวเลือกทางเลือกเป็นคบซ้อน อาจจะมีการ ไม่ชอบสภาวะนั้น นะคะ ก็อาจจะทำให้นิ่ง มีอีโก้ต่อกัน แล้วก็เป็นจังหวะที่แบบพอไม่ชอบก็เลยไปเปิดโอกาสก็ได้ไง ไปเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ได้เข้ามาก็ได้ ส่วนนะคะ เคสที่แบบ ดูทรงนิ่งๆ แล้วก็ไม่ได้รู้ความรู้สึกกันนะ อาจจะได้รับรู้นะคะ ว่ารู้สึกยังไงกันนะ ในความสัมพันธ์นั้นนะ ที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองไหม ไม่แน่ใจว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ ชอบกันหรือเปล่า อาจจะได้ไปรับรู้ความรู้สึกนะคะ ว่าชอบอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอขยายนิดนึงแล้วกันนะคะ ปักหลังไม่ชัดเจน ปักหลังเมษาไม่ชัดเจนธาตุไฟ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เนี่ย ออมว่าเป็นไปได้ว่าจะได้รู้ค่ะ มันหนักไปในเคสที่แบบดูแล้วมันให้มันมีอะไรในกอไผ่อะ มันมีอะไรบางอย่างในกอไผ่อะ เฮ้ย มันดูลึกลับ มันดูซับซ้อนนะคะ อาจจะได้ไปรู้อะ อาจจะได้ไปรู้ว่า เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ในกอไผ่ นะคะ มันมีอะไรอยู่ในกอไผ่ตรงนั้น ส่วนเคสที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิง หลบๆซ่อนๆนะคะ เคสที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็รู้ว่าหลบๆซ่อนๆแล้วอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เรายอมรับกันและกันว่าต้องซ่อนเร้นความสัมพันธ์นี้ไว้อะ ออมมองว่ามันยังเล่นเกมกันอย่างนั้นอยู่นะ คือเล่นเกมซ่อนหากันอยู่ คือก็ยังคงปล่อยให้เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ ก็ไปกันอย่างนี้แหละ แบบไม่ต้องเปิดเผย อารมณ์ความรู้สึกอะไรเก็บเอาไว้นะคะ ไปกันแบบเป็นความสัมพันธ์ลึกลับเหมือนเดิมนะคะ ถ้าในเคสลักษณะนั้นก็จะไม่มีอะไรค่ะ ก็จะเฉยๆนะ ปักหลังเมษาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นความสัมพันธ์ลึกลับซับซ้อน เป็นความสัมพันธ์ซ่อนเงื่อน รู้อยู่แล้วก็ ไปกันอย่างนั้นแหละอะไรนะคะ เคสนั้นก็จะเฉยๆหน่อยนะ ก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็จะไปกันอย่างนั้นแหละ ก็ยังมีแรงดึงดูดต่อกัน ยังคุยกันอยู่ ยังร่วมงาน ยังทำอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อีกเคสนึงที่ค่อนข้างโดดเด่นคือ อะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ แล้วมันดูมีอะไรความลับลึกลับอะไรเงี้ย จากการได้พูดได้คุยจากอะไรสักอย่างนึงอะ จะมีการได้ไปรับรู้หรือเซนส์ก็ได้นะคะ จะได้ไปรับรู้ว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบางอย่าง ถูกเปิดโปง ถูกเปิดเผย ฉายออกมาอะไรเงี้ยนะคะ ขอดูนิดนึงแล้วกันว่าสิ่งที่ถูกเปิดเผยนั่นคืออะไรค่ะ 1ถ้วย The Sun ขออนุญาตดูพลังงานตรงนี้นิดนึงนะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ 1ถ้วย The Sun คือ ที่เปิดเผยอะ ที่ถูกเปิดเผยมันคืออะไร เนี่ย เป็นสถานการณ์ของแบบ จากที่นิ่งๆ เล็งๆ ดูเชิงกันมานะคะ Lovers คือได้รู้ว่าเอาไปความสัมพันธ์ตัวเลือกทางเลือกเหรอ สรุปเราแค่กักๆกันไว้ เป็น choice เป็น option เป็นตัวเลือกทางเลือกจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย ที่เราดูผูกพัน ดู support ดูจริงจังกันเนี่ย อ๋อ เป็นทางเลือกใช่ไหม อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือ เหมือนกับจะได้รู้ว่ามี choice เกิดขึ้นนะคะ นะคะ สถานการณ์ก็เลยอยู่ในระหว่าง การประคับประคองค่ะ ช่วงปักหลังเมษาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ จะเป็นเพียงการประคับประคอง เดี๋ยวดูซิว่าในเคสที่มีอะไรเปิดเผยตรงนี้ขึ้นมา พวกคุณจะได้เคลียร์ใจกันหรือเปล่าเนี่ย แล้วชาวธาตุไฟที่ไม่ชัดเจน ไอ้ตรงที่มันเปิดเผยที่มันแดงขึ้นมาตรงเนี้ย พวกคุณจะได้มีโอกาสเคลียร์กัน สำเร็จไหม เคลียร์ใจกันลงตัวไหมเคลียร์ใจกันลงตัวไหมเนี่ย มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ เนี่ยอาจจะมีรอยร้าวได้นะ อารมณ์มันเหมือนกับมันมีการลื่นไหลค่ะ เช่น รู้เขารู้เรา รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยทำให้เหมือนลื่นไหลไปได้ แต่อาจจะทำให้เกิดสภาวะ มีรอยร้าวขึ้นได้บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะยังมีระยะห่างความห่างเหินเกิดขึ้นได้บ้างเช่นกันน่ะ แต่มันมีการไม่ยอมแพ้มันยังตามๆกันอยู่ไง มันก็เลยทำให้แบบ รู้ว่าต้องจัดการยังไง รู้ว่าจะต้องเคลียร์ยังไง อ่ะ โอเค ถ้างั้นเรามาเช็คเลยแล้วกันว่า สถานการณ์แบบที่ออมพูดไปนะคะ ประมาณ 2-3 อย่างที่เป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้น เพราะแต่ละคนแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะปักไปเลยว่าอันเนี้ยของคุณแน่นอนนะคะ ออมเลยคลุมๆประมาณสัก 2-3 สถานการณ์ให้นะ แล้วเขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคะ ฝั่งเขาจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ มีไพ่กรกฎ มีไพ่ชาวมีน มีไพ่ชาวกุม เขาจะพยายามเก็บทรงหรือนิ่งให้ได้มากที่สุดนะ เขาพยายามจะทำเป็นชิลๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะ เหมือนกับใช้กำลังภายในในการแบบเก็บลุกเก็บทรงคีปคูลที่สุดอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะไม่สนใจไม่ซีเรียส เฮ้ยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นชิลๆไปแบบนิ่งให้ได้มากที่สุด อะไรอย่างงี้นะ เก็บทรง เก็บทรง เก็บทรงนิดนึงนะคะ เก็บทรง นะ แบบอะไรก็ตามที่เป็นความลับก็จะให้เป็นความลับต่อไป อะไรก็ตามที่หลบๆซ่อนๆ อะไรก็ตามที่เขาไม่ได้อยากเปิดเผย อะไรก็ตามที่เขา อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้อยากจะให้มันโจ่งแจ้งโจ่งครึ่มอะไรออกมามากนักนะคะ เขาก็จะตีเนียน ตีมึน ชิลๆไป ปล่อยๆ วางๆไปไม่อะไรมาก นะ สงวนท่าทีไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วเขา จะทำยังไงอีก เขาจะทำยังไงกับไฟอีก กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาจะทำยังไงกับไฟอีก เขาจะทำยังไงกับไฟอีก มีไพ่พฤหัสธนูมีน เขาจะทำยังไงกับไฟอีก เนี่ย เอาว่าเขาค่อนข้างอ่านเกม ได้ รู้ไต่ รู้ทัน หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นะเอาว่าเขาอาจจะมีการแสดงความรู้สึก ขอโทษก็ได้สมมตินะเป็นการขอโทษเป็นการแสดงความรู้สึกหรือถ้าฝั่งชาวธาตุไฟเป็นคนทำเขาอาจจะแบบ ให้อภัยก็ได้นะคะแต่ว่าออมอยากจะเน้นหนักว่าเหมือนเขาอะ ค่อนข้าง อ่านเกมออกรู้ทันรู้ไตอะไรอย่างเงี้ย เขารู้อยู่แล้วว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรนะ เพราะฉะนั้น เขาจะทำยังไงอีกก็พยายามแบบทำนู่นทำนี่พูดนั่นพูดนี่หรือแสดงอะไรก็ตามที่ทำให้แบบมันไหลไปได้ทำให้มันไปต่อได้หรือรอดไปได้อะไรเงี้ยนะคะลื่นไหลรอดไปได้อะไรเงี้ย ทำนั่นทำนี่ทำอะไรเดี๋ยวดูซิว่าเขา แสดงว่าเขาอยากไปต่อกับไฟใช่ไหมไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาอยากไปต่อกับคุณใช่ไหม มีไพ่พฤษภเขาอยากไปต่อกับไฟใช่ไหมมีไพ่ชาวกุม อ๋ออยากไปต่อสิคะ อยากไปต่อสิคะนะ เขาอยากไปต่อกับไฟใช่ ใช่ นะแม้ว่าความสัมพันธ์นี้นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่สมมุตินะเขารักอิสระ นะหรือความสัมพันธ์นี้มันให้ความสบายใจกับเขาได้ในลักษณะหนึ่ง นะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกมัดไม่ได้ก็ตามแต่เอาว่าเขายังต้องการการดูแล take care หรือไปต่ออ่ะ ยังต้องการนะคะ ที่จะไปต่อกับชาวธาตุไฟ นะคะ งั้นเขา จะไปต่อกับไฟในฐานะอะไร เขาจะไปต่อกับชาวธาตุไฟ ในฐานะอะไรในความรู้สึกของเขาอ่ะเขาจะไปต่อกับชาวธาตุไฟในฐานะอะไรหรอ เขาจะไปต่อกับชาวธาตุไฟในฐานะอะไรหรอ ในฐานะที่อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของความรักจ๋ามากเพราะว่าสี่ถ้วย เขาไม่พร้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรักที่จริงจังยังไม่ได้หรือเขายังเลือกไม่จบยังเลือกไม่เสร็จหรือยังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เนื่องจากความสัมพันธ์เนี้ยมันตอบโจทย์บางอย่างเช่นการเป็นเพื่อนที่ดีซึ่งกันและกันการทำอะไรร่วมกันแล้วมันถูกอกถูกใจเคมีเข้ากันมันผูกพันมันลึกซึ้งมันเข้าใจมันคุยกันรู้เรื่องนะคะ เนาะหรือเป็นเพื่อนที่ทำอะไรร่วมกันแล้วมันดีก็ได้ในเรื่องผลประโยชน์การเงินการทองหรือว่าในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ออมมีความรู้สึกว่าเขาดูผูกพันกับคุณหรือดูมั่นอกมั่นใจรู้สึกว่าเป็นความมั่นคงทางความรู้สึกทางใจอะไรบางอย่างก็ได้ ก็เลยทำให้เขานะคะ เขาจะไปต่อกับคุณ แบบไหนก็ต้องบอกตรงๆว่า แบบให้อยู่กันไปอย่างนี้แหละก็เป็นคนคุยอยู่กันไปอย่างนี้แหละ friend zone ก็ได้ เป็นคนที่ทำอะไรด้วยกันก็ได้เป็นคนคุยก็ได้ เป็นคนที่ปรึกษาอะไรกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ตรงเนี้ยอยู่อย่างเงี้ยนะเป็นคนที่ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินผลประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็ได้ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย แบบฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันลงเรือลำเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย นะ เขาอยากจะเป็นกับไฟเกินเพื่อนหรือมากกว่า แบบไหนเป็นถึงขั้นแฟนไหมหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรเขาอยากจะเป็นอะไรกับไฟอะ ไอ้ที่เขาไปกับคุณเนี่ยเขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณเขาอยากเป็นอะไรกับคุณ อยากจะเอาชนะใจอะอยากให้มันเป็นความรักนั่นแหละค่ะ อยากเอาชนะใจอยากให้มันเป็นความรักนั่นแหละ เขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณในบางเคสเขาไม่มั่นใจนะว่าอยากจะเป็นอะไรกับคุณเพราะ ร่วมงานด้วยกันเรียนด้วยกันเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันเลยไม่แน่ใจว่าฉันควรจะเป็นอะไรกับเธอดีเนี่ย ก็มันทำได้แค่คุยเล่นคุยหมาหยอกไก่กันไป แต่มันก็ดูเหมือนมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนอะเป็นอะไรกันดีแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะเขาอยากจะเป็นอะไรกับไฟ อาจจะอยากรักษา connection นี้ไว้แบบ แอบคุยกัน ข้องเกี่ยวอะไรกันบางอย่างแล้วแอบคุยกันเป็นเพื่อนกันเป็นแฟนเก่ากัน นะแอบปรึกษาหารือแบบ ไม่ต้องเป็น connection ที่เปิดเผยก็ได้อะไรเงี้ย นะคะแต่ว่ารักษา connection กันไว้อะไรเงี้ย นะ แสดงว่าก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเขาคงไม่ได้ถึงขั้นว่าอยากเป็นแฟนจ๋าๆอะไรแบบนั้นนะคะ โอเค โอเคงั้น ดูทิศทางค่ะ แล้วทิศทางจะเป็นยังไงล่ะไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะแล้วอย่างนี้ทิศทางความสัมพันธ์ มีไพ่ชาวพฤษภ อาจจะเป็น friend zone เป็นคนรักเก่า เป็นคนในองค์กรร่วมกันบางอย่างเป็น connection กัน เป็นอะไรบางอย่าง นะคะในลักษณะที่ มีการเอาชนะกันบางอย่างอะแสดงว่าพวกคุณน่ะมีพลังงานในเชิงทิฏฐิมานะหรือการเอาชนะอะไรกันบางอย่างอยู่นะ ความสัมพันธ์ก็เลยจะเป็นในทิศทางนั้นนะคะแต่ดูเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทหรือคนที่ผูกพันกัน นะคะ คงจะ ทิศทางแนวโน้มก็คงจะจริงจังกันในลักษณะของ connection ที่ค่อนข้าง ตัดขาดกันลำบาก นะ ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ซ่อนๆหน่อย นะคะ อ่ะดูข้อความเขาหน่อยสิ ดูข้อความเขาหน่อยสิ ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาอยากบอกอะไร อึ๊บ อุ้ย <laughs> หัวโขก ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาอยากบอกอะไรเหรอจ๊ะ เขาบอกเขากำลังมองรอข่าวดีเหรอ เขารอข่าวดีจากคุณอยู่อะ เขารอข่าวดีจากคุณนะคะ ความสำเร็จอะไรบางอย่าง นะคะ แล้วก็เขาอยากที่จะเหมือนกับไปทำอะไรที่บ้านด้วย อาจจะอะไรอะมีความสำเร็จหรือข่าวดีอะไรที่ได้รับรู้แล้วต้องไปฉลองหมูกระทะอะไรกันนี้ก็ได้ไง <laughs> สมมุตินะ คือแบบเนี่ยจะได้ไปทำอะไรกินกันไปฉลองกันไปปาร์ตี้ที่บ้าน ทำอะไรในที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเขาไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดกับคุณได้เลยนะคะ แต่เขาก็ต้องการให้มันน่าตื่นเต้นน่าหลงใหลกว่านี้ อยากให้มันดูแบบ หวือหวากว่านี้นิดนึงนะ มันจืดไปหรือเปล่านะคะ เขาอยากให้ชาวธาตุไฟอะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในจุดที่ดีที่สุดได้ไหม อยากให้คุณร่วมรับผิดชอบให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ในจุดที่ดีนะคะ ใต้สำรับ เนี่ยมันมีวันสำคัญอะไรที่เขารอนะเนี่ยเขารอข่าวดีจากชาวธาตุไฟมีวันสำคัญอะไรที่รอที่จะได้มาอะไรอะ เฮฮาปาจิงโกะปิ้งย่างหมูกระทะอะไรที่บ้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะแต่เขาก็แอบรู้สึกว่าเอ้ยมันจืดๆไปหน่อยเนาะความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ อ่ะดูข้อความเพิ่มอีกสักอันก่อน ไม่ชัดเจนธาตุไฟเขาอยากบอกอะไรอีก เขาบอกเขาขอโทษนะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขาอยากขอโทษคุณนะ เขาบอกเขาฝันถึงชาวธาตุไฟเยอะแยะเลยเขารู้สึกว่ามันเยอะไปด้วยซ้ำนะ เขาบอกคุณรู้อยู่แล้วเขาอาจจะเคยบอกคุณไหมว่าเขาเคยฝันถึงคุณ นะชาวธาตุไฟรู้อยู่แล้วว่าเขาว่า ฝันถึงคุณนะหรือว่าเขาอยากจะบอกว่าชาวธาตุไฟรู้อยู่แล้วว่าเขาอยากจะขอโทษเรื่องอะไรนะคะ maybe เอ๊ะหรือไม่รู้วะ <laughs> ไม่แน่ใจชาวธาตุไฟตกลงรู้ไหมเนี่ยว่าเขาอยากจะขอโทษคุณเรื่องอะไรบางทีเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้วหรือไม่รู้หว่านะ แต่ในบางเคสคือเขาไม่แน่ใจว่า คุณจะรู้ไหมว่าเขาฝันถึงคุณแสดงว่าบางเคสไม่ได้บอกไง ในบางเคสไม่ได้บอกแล้วเขาก็คิดถึงคุณนะคะหนึ่งถ้วยก็คิดถึงก็ยังรักอยู่เป็นมิตรภาพดีๆที่เขารู้สึกได้นะคะ ใต้สำรับ เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนเคยรู้จักคุณจากที่ไหน เนี่ยมันเป็นความผูกพันที่เอาอย่างที่บอกอะเป็นความผูกพันที่บอกไม่ถูก นะที่เขารู้สึกได้ นะคะเอาล่ะก็แค่นี้ก่อนใครสนใจจุดเทียนโซรสมหามงคล17 เมษาจะจุดแล้วนะจุดบูชาปีใหม่เมืองติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะรายละเอียดสินค้าผลิตภัณฑ์ทั้งหลายดูดวงส่วนตัวใต้คลิปนี้นะจ๊ะ บ้านแดงก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีคำอธิบายแต่ถ้าบ้านดำต่อนะหลังไมค์มาเดี๋ยวให้รายละเอียดเพิ่มนะคะเอาล่ะวันนี้ลาชาวธาตุไฟไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ